ดีต้อนรับนะคะทุกๆคนน้องนางขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์เก้าหนึ่งเก้าของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะน้องนางยินดีต้อนรับทุกคนและน้องนางต้องขอขอบพระคุณนะคะที่เพื่อนๆนะคะ ให้คำแนะนำแล้วก็ติชมน้องนางถ้าสิ่งไหนไม่ดีนะคะน้องนางก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกไลค์นะคะขอบคุณ ทุกการ support นะคะให้ค่าขนมนมเนยน้องนางให้ค่ากาแฟนะคะ และติดตามน้องนางได้อีกช่องทางหนึ่งช่องทาง TikTok นะคะน้องนางจะไลฟ์สดทุกวันนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากจะดูดวงฟรีนะคะ เข้าไปดูไลฟ์สดนะคะเข้าไปดู ช่อง TikTok นะคะน้องนางไลฟ์สดทุกวันหกโมงนะคะหกโมงหรือว่าบางวันก็หกโมงครึ่งถึงสามทุ่มนะคะ ไม่มี ไม่ได้เสียตังค์นะคะกดแชร์นะคะกดแชร์กดไลค์เป็นค่าครูให้น้องนางนะคะหรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์เข้ามาได้ที่ วี ไอ สองหนึ่งหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะคะน้องนางยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องเลยนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์ค่ะ และ ที่เราได้มาเจอกันในวันนี้นะคะไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ เป็นเพราะว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะวันนี้นะคะน้องนางจะมาทำคลิป Random ในหัวข้อเรื่องเวลานี้นะคะ ตัวคุณนะมีศัตรูคู่อาฆาตหรือไม่ นะคะวันนี้เราจะมารับชมรับฟังกันว่าในเวลานี้นะคะตัวคุณเนี่ยมีศัตรูคู่อาฆาตหรือเปล่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วยนะคะเพราะว่าคลิปของเราเป็นพลังงานโดยรวมก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะฟังเพื่อเป็น guideline ไกด์นำทางฟังเพื่อเป็นแนวคิดแนวทางนะคะแล้วก็ ฟังแล้วนะคะอย่างงมงาย เรานะคะ ฟังแล้วเราต้องควรพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีนะคะน้องนางไม่ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เอาเป็นใช้ในการตัดสินใจเรื่องอะไรที่ใหญ่ๆ นะคะแต่ถ้าเรื่องอะไรใหญ่ๆนะคะเราก็ควรจะคิดพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีฟังแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกันดูนะคะ เผื่อว่ามันจะมีแนวคิดแนวทางอะไรดีๆให้เพื่อนๆได้นำไปใช้บ้างนะคะ เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะน้องนางต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลที่คอยปกปักรักษาดูแลเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะและน้องนางขอพลังแห่งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจงมาสถิตในการพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยเถิดและน้องนางขอให้การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะเป็นไปได้ด้วยดีเป็นประโยชน์เป็นแสงสว่างเป็นแนวคิดแนวทางเป็น guideline ไกด์นำทางให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูพลังงานนะคะ จากหมายเลขกันก่อนนะคะมาดูว่าวันนี้คุณจะได้หมายเลขอะไรจะมีเช้าวันอะไรมาดูว่าเลขนำโชคของคุณนะคะ จะมีเลขอะไรบ้างนะคะถ้าตรงถ้าใช่ก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ฟังแล้วอึดอัดก็เลื่อนผ่านได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆท่านใดจะชมจนจบคลิป น้องนางก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณได้พะคุณได้ เลขเจ็ดนะคะหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดหมายเลขศูนย์ หมายเลขสามนะคะแล้วก็ หมายเลขสองค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ โอเคนะคะ คุณได้หมายเลขเจ็ดหมายเลขศูนย์หมายเลขสามหมายเลขสองหมายเลขสี่นะคะ คุณเป็นคนที่เกิดในวันเสาร์ วันอังคารวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะคะ ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่า เป็นคนทรงเสน่ห์นะคะ เจ้าเสน่ห์นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดทุกเพศทุกวัยมีพลังความอบอุ่นมีพลังความปกป้องนะคะมีความเป็นแม่นะคะ มีความเป็นตัวคุณนะมีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ เป็นผู้นำนะคะจิตใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะแล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงด้วยเป็นคนรักความยุติธรรมเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นเป็นคนที่ ไม่ชอบพูดโกหกพูดปดนะคะ ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกคุณจะไม่เห็นแก่ลูกน้องพวกพ้องบริวารใดๆแม้กระทั่งคนที่คุณรักคนที่อยู่ในครอบครัวของคุณคุณก็จะไม่เห็นแก่พวกเขาถ้าทำผิดคุณจะใช้หลักการเหตุและผล แล้วก็เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ ตัวคุณจะเป็นคนแบบนี้ นะคะแล้วก็เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณด้วย นะคะ เป็นคนที่ยอมเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อคนอื่นเป็นคนที่อดทนอดกลั้นเป็นคนที่มีความพยายามนะคะ ถ้าตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วคุณจะทำให้ประสบความสำเร็จถ้าไม่ประสบความสำเร็จคุณจะไม่ล้มเลิกความตั้งใจของคุณ มีความเป็นผู้ให้สูงมากๆเป็นคนที่คิดดีคิดบวกเป็นคนที่มีมุมมองความคิดที่กว้างไกลเป็นคนที่ขี้สงสารคนด้วยนะคะใจบุญใจกุศลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์พูดคำไหนหรือว่าพูดพูดอะไรก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นให้คุณแต่พูดแต่เรื่องดีๆสิ่งที่ดีๆเรื่องที่จะได้เงินได้ทองเรื่องที่จะเป็นมงคลเจอใครเนี่ยคุณอวยพรเลยนะคะและสิ่งดีๆเหล่านั้นจะเข้ามาหาคุณคุณเป็นคนที่มี เสน่ห์เมตตามหานิยม คุณมีเรียกว่า เสน่ห์เมตตาของคุณก็คือ คุณนะคะเป็นคนที่มีวาจา มีเสน่ห์ทางวาจานะคะ อาชีพนะคะที่เหมาะกับคุณคือเกี่ยวแก่กับคำพูดการสื่อสารเจรจาได้หมดนะคะอาชีพที่ ที่เหมาะกับคุณนะคะ และคุณก็เป็นคนที่แบบว่าฉลาดรอบรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นักข่าว ไกด์ไลน์ไกด์นำทางนะคะพ่อหมอแม่หมออาชีพมัคคุเทศก์นะคะ อาชีพอาชีพที่เกี่ยวแก่กับคำพูดนี่แหละค่ะ ได้หมดสื่อสารนะคะ แต่ชีวิตของคุณเนี่ยไม่ได้ง่ายนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีปัญหาแล้วก็อุปสรรค ตั้งแต่เล็กจนโต นะคะ ชีวิตของคุณจะมีปัญหาตั้งแต่เล็กจนโตแต่ตัวคุณก็ไม่เคยย่อท้อนะคะแต่ตัวคุณก็สามารถผ่านมาได้นะคะ คุณไม่เคยยอมแพ้เลยกับโชคชะตากับ เขาเรียกว่า กับปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่คุณได้เจอได้เจอ นะคะ ชีวิตของคุณน่ะจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดบั้นปลายชีวิตของคุณจะดีนะคะประมาณอายุยี่สิบปีนี่แหละค่ะเออสี่สิบปีนี่แหละค่ะขึ้นไปชีวิตของคุณจะดีนะคะปัญหาก็จะแบบว่าอุปสรรคก็จะน้อยลงไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะมีแต่ว่ามันจะน้อยลงนะคะคุณจะไม่เจออะไรใหญ่ๆแล้วเขาเรียกว่าบททดสอบใช่ไหมคะนั่นแหละบททดสอบคุณก็จะเล็กลงนะคะเนี่ย คุณจะดีตอนปลายนะคะ ตัวคุณเป็นคนเก่งนะคะ เนี่ยเป็นคนเก่งเป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่งขยันขันแข็งนะคะแล้วก็เป็นคนที่หมุนเงินเก่งด้วยตัวคุณนะคะ เอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ตัวคุณนะคะสุดยอดเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้กับคนอื่นได้ด้วย นะคะ คุณอย่าลืมนะคะ คุณอย่าลืมว่าตัวคุณเนี่ย พูดยังไงก็จะได้อย่างนั้น นะคะ อย่าลืมว่า คำพูดของคุณสามารถหาคืนหาทองให้กับคุณได้นะคะแล้วคุณก็ไม่ต้องกลัว ว่าคุณเกิดมาชาติภพนี้คุณจะลำบากเพราะว่าคุณเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนนะคะหรือว่าลืมบุญคุณใครทั้งนั้น ที่เขาช่วยเหลือคุณ คุณจะไม่ตกทุกข์ได้ยาก นะคะ เขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะคะ คุณตัวคุณเนี่ยนะคะ ถึงจะมีปัญหาอุปสรรคหรือว่าเจออะไรที่มันหนักๆคุณก็จะสามารถผ่านไปได้ นะคะ เอาละค่ะ มาดูนะคะน้องนางจะมาดูพลังงานให้กับคุณกับไพ่สำรับนี้นะคะณปัจมาดูสักสามใบค่ะพลังงานณปัจจุบันของเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ เก้าเออแปดถ้วยค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแปดถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่ หนึ่งเหรียญนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ไพ่ เด็กถือถ้วยนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะคุณอาจจะเป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีนะคะธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ฟังได้นะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นไพ่สามเหรียญชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ มาดูนะคะว่าพลังงานของคุณณเวลานี้นะคะพลังงานของคุณในเวลานี้นะคะ ในเวลานี้นะคะตัวคุณเนี่ยเห็นไหม ตัวคุณได้ทำตามความฝันของตัวเองแล้ว ในเวลานี้ตัวคุณเนี่ยกำลังไล่ล่าความฝันของตัวเองนี่เห็นไหมคะไล่ล่าตามหาความฝันของตัวเองแล้วคุณก็เจอแล้วนะคะเห็นไหมตัวคุณนะเห็นไหมเป็นคนที่แบบว่ามีความพยายามมากๆความคิดหรือว่าความฝันของคุณเนี่ยนะคะความฝันนี้ของคุณเนี่ยคุณจะคิดมานานแล้วล่ะแต่ในเวลานี้นะคะเนี่ยมันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะเนี่ยมันถึงเวลาของคุณแล้วคุณไล่ล่าตามหาความฝันของตัวเองได้แล้วนะคะจากนี้ไปเนี่ยพอคุณนะคะได้รู้แล้วว่าสิ่งที่ตัวเองคิดฝันมานานนะคะมันคือสิ่งนี้คุณนะคะจงทำให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะลงมือทำนะคะ action นะคะเห็นไหมและสิ่งสิ่งนี้แหละค่ะงานงานนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะไม่ขาดแคลนอันดับแรกค่ะขาดแคลนเรื่องเงินเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมมันจะทำเงินทำทองให้กับคุณได้อย่างมากมายมหาศาลเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคุณจะได้รับเงินก้อนเห็นจะมีแต่คนเนี่ยยื่นนะคะยื่นมาให้คุณนะคะและตัวคุณเนี่ยนะคะจะมีเงินใช้ตลอดจะไม่มีคำว่าขาดนะคะจะมีโชคมีลาภคุณจะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆจะได้รับข่าวดีด้วยและคุณจะได้รับมิตรภาพดีๆด้วยนะคะเนี่ยทุกคนรอบข้างเนี่ยเขาพร้อมที่จะมาเป็นมิตรกับคุณหรือว่ามายื่นสิ่งดีๆให้กับคุณตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะคะเป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงสดใสแล้วก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดแล้วก็เป็นคนที่มีจินตนาการความคิดที่สร้างสรรค์เป็นนักเขาเรียกว่าตัวคุณทำได้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะเนี่ยสามารถ create นะคะสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกันนะคะได้นี่เห็นไหมสิ่งเหล่านี้แหละค่ะความสามารถที่มันอยู่ในตัวของคุณเนี่ยแหละค่ะคุณจงเอาออกมาใช้และความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณนั่นแหละที่จะทำเงินให้กับคุณแบบอย่างไม่เขาเรียกว่าอย่างที่คุณก็ไม่คาดคิดคาดฝันเหมือนกันคุณจะได้มาแบบฟุกเลยนะคะนี่เห็นไหมไพ่สามเหรียญคุณจะได้มาแบบฟุกคุณจะได้เงินก้อนด้วยนะคะเห็นไหมและจากนี้ไปคุณก็ไม่ต้องห่วงนะคะไม่ว่าคุณจะไปเจรจาการค้าการขายหรือไปขอความช่วยเหลือจากใครเห็นไหมคะคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีคุณจะได้รับการตอบรับแบบที่คุณก็ไม่คาดคิดคาดฝันเหมือนกันนะคะเป็นไงบ้างคะพลังงานสุดยอดมากๆเลยนะคะเอาละค่ะมาดูนะคะว่าเวลานี้ตัวคุณมีศัตรูคู่อาฆาตหรือไม่มาดูนะคะว่าในเวลานี้ตัวคุณมีศัตรูหรือเปล่านะคะมีมีใครอยากจะมาเป็นศัตรูกับคุณไหมในเวลานี้นะคะไปไม่ได้นะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ มีนะคะ ศัตรูของคุณใช่ไหมคะในเวลาเนี้ยเขาเบื่อมากเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมศัตรูของคุณนะคะศัตรูคู่อาฆาตของคุณนะมีนะคะแต่ในเวลาเนี้ยนะคะ เขาทำอะไรไม่ได้เลยนะคะเห็นไหมเขาเบื่อเขาเซ็งมากๆเขาเขาคิดหาวิธีที่จะทำร้ายทำลายคุณหรือว่า หาวิธี อะไรเนี่ยเขาเขาก็ทำคุณไม่ได้เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เขาเบื่อมากเลยในเวลานี้เขาไม่อยากจะทำอะไรเลยเห็นไหมคะเขาไม่อยากจะไปยุ่งวุ่นวายกับใครเลยแม้กระทั่งกับตัวคุณเห็นไหมคะและเขาเนี่ย ก็ไม่อยากให้และเขาก็ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของใครด้วยเห็นไหมคะเนี่ยเขาอยู่คนเดียวเขาอยากอยู่คนเดียวเขาเบื่อเขาเซ็งมากเพราะว่าเขาทำยังไงนะคะ เขาก็ทำคุณไม่ได้ และในเวลานี้นะคะสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะคะทำกับคุณเนี่ยนะคะสิ่งที่เขาคิดที่จะทำกับคุณเนี่ย มันย้อนเข้าหาเขานะคะเนี่ยเห็นไหมมันย้อนเข้าหาเขาตอนนี้ชีวิตเขาไม่มีความสุขเลยนะคะเห็นไหมใครมาพูดอะไรใครมาถามอะไรเขาก็ไม่อยากสนใจเนี่ยเห็นไหมเขาเบื่อเขาปวดหัวมากๆเลยนะคะในเวลาเนี่ยศัตรูคู่อาฆาตของคุณนะนะคะคุณนะมีนะคะ เนี่ยมีคนอิจฉาริษยาคุณเนี่ยเห็นไหมเขามีปัญหามากๆในเวลานี้เขามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะศัตรูคุณเนี่ยเห็นไหม เขามีปัญหาเรื่องการเงินมากๆเห็นไหม เขาถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบเห็นไหมคะทำธุรกิจกิจการอะไรก็ล้มเหลวนะคะเห็นไหมล้มเหลวล้มละลายนะคะถูกยืมเงิน ยืมเงินเขาก็ไม่คืนนะคะโดนโกงความทุกข์ความเศร้าความเสียใจนะคะเห็นไหมมากองอยู่กับเขานะคะและในเวลานี้นะคะ เขาไม่มีกระจิกกระใจเลยนะคะที่อยากจะทำอะไรคุณเพราะว่าเขาหาหลายวิธีแล้วเขาทำคุณไม่ได้ ในเวลานี้เขาเบื่อมากเขาเซ็งมากเขาคิดนะคะเขาคิดยังไงเขาถึงจะหาเงินได้นะคะนี่เห็นไหมในเวลานี้เขามีปัญหาเรื่องการเงินการทองมากแต่นะคะ มันยิ่งกลับกันกับคุณนะคะยิ่งเห็นไหมยิ่งเขาคิดอยากจะทำร้ายคุณอยากจะทำนู่นทำนี่คุณนะคะยิ่งมันยิ่งเข้าเขานะคะและในเวลานี้เขามีปัญหามากโดยเฉพาะเรื่องการเงินเห็นไหมคะเขาไม่มีเงินเลย นะคะเขาถูกโกง ถูกเขาเรียกว่าถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบล้มละลายเลยนะคะนี่เห็นไหมไม่มีเงินเลยแต่ หันมาทางที่คุณเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม ยิ่งเขาอยากทำร้ายคุณนะคะศัตรูคุณเนี่ย คุณยิ่งมีความสุขเห็นไหมเนี่ยคุณมีความสุขมากๆในเวลานี้อยู่กับครอบครัวเห็นไหม การเงินการทองก็ดีทำธุรกิจกิจการอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนี่ยได้รับการช่วยเหลือการ support จากผู้คนรอบข้างรอบกายเนี่ยเห็นไหมคะ เงินทองของคุณหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยเห็นไหมได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆเห็นไหมคะเนี่ย มีแต่คนยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะมีโชคมีลาภเห็นไหมเงินทองเข้ามาเห็นไหมแล้วตัวคุณเนี่ยก็ยังมีทางให้เลือกอีกมากมายนะคะไม่เหมือนกับเขาเนี่ยเห็นไหมคะศัตรูคุณเนี่ย เขาเบื่อมากในเวลาเนี้ยเขาเขามืดแปดด้าน เขามองไปที่ไหนก็ไม่มีใครที่จะช่วยเขาได้นะคะ ทำอะไรก็ไม่ ก็ไม่ได้ มันมันตื้อมันตันไปหมดนะคะ เงินก็ไม่มีนะคะถูกโกง ถูกแบบว่า ถูกเขาแบบว่า เข้าไปหมดแล้วนะคะเนี่ยแต่มันกลับกันกับคุณเห็นไหม ยิ่งยิ่งเขาเนี่ยค่ะยิ่งเขาอิจฉาคุณยิ่งเขาอยากจะทำร้ายคุณเนี่ย มันมันก็ยิ่งทำให้ตัวคุณเนี่ยนะคะเนี่ย ประสบความสำเร็จนะคะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆโชคลาภมีเข้ามาตลอดแบบว่ามีทางแบบว่าตัวคุณน่ะมีทางเลือกแบบหลายทางมากๆมีแต่ทางดีๆนะคะเขานี่ไม่มีอะไรเลยนี่เห็นไหมคะ เนี่ยเขามองไปไหนเขาก็ ไม่มีนะคะนี่เห็นไหมเขามีแต่ปัญหาเขามีแต่เรื่องขัดแย้งกันเขามีแต่ การทะเลาะวิวาทนะคะใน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 ครอบครัวของเขานะคะเห็นไหม เห็นไหม เขาไม่มีทางเลือกให้เลือกเลยนะคะกลับกันกับคุณคุณเนี่ยมีทางให้ไปนะคะ ไปทางไหนก็ดีหมดแต่เขาเนี่ยนะคะมองไปทางไหนก็มีแต่ทางตันนะคะ เข้ามาครอบครัวนะคะเข้ามาเพื่อนฝูง มันเขาเรียกว่าเห็นไหมมีแต่เรื่องขัดแย้งมีแต่เรื่องทะเลาะวิวาทกันนี่เห็นไหมคะ ในตอนนี้เขาเบื่อหน่ายมากนะคะเขาหาทางออกไม่ได้เห็นไหมเนี่ย ยิ่งนะคะ มองมาที่คุณนะคะ ตัวคุณยิ่งเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีแต่เดินหน้าอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมคะมีแต่ความสำเร็จเนี่ยเห็นไหมไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะคุณจะได้รับการยอมรับนับถือคุณจะได้รับการยอมรับตลอดนะคะ มีแต่คนเนี่ยนะคะ ช่วยเหลือคุณ มีแต่คนเนี่ยให้การสนับสนุนในตัวคุณนะคะเห็นไหม และในเวลานี้นะคะยิ่งในเวลานี้นะคะ ตัวคุณเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงนะคะตัวคุณยิ่งในเวลานี้ตัวคุณมีการเปลี่ยนแปลงมากๆเขาว่านะคะ ตัวคุณนะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะนี่เห็นไหม ไม่ว่าจะไปอะไรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำอะไรนะคะ จะได้รับการยอมรับนับถือและตัวคุณนะคะในเวลาเนี้ย เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จการงานก็คล่องการเงินก็ดีนะคะ เนี่ย เปรียบกับตัวศัตรูคุณนะคะศัตรูคู่อาฆาตของคุณเนี่ยนะคะ ชีวิตเขาย่ำแย่มากๆนะคะไม่มีทางไปเลยนะคะมองไปทางไหนก็ทางตันนะคะมืดแปดด้านนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยแหละค่ะคนเรานะคะ คนเราถ้าคิดดีทำดีนะคะพูดดีทำแต่สิ่งดีๆไม่อิจฉาริษยาใครนะคะเราก็เจอแต่สิ่งดีๆแต่ถ้าคนเรานะคะอิจฉาริษยาคนอื่นคิดไม่ดีคิดจ้องที่จะทำร้ายคนอื่นเราก็เจอแบบนี้แหละค่ะยิ่งอยากจะให้เขาล่มจมยิ่งอยากจะให้เขาเนี่ย ล้มละลายเป็นทุกข์ตัวเองยิ่งเขาเรียกว่ามันจะย้อนกลับตัวเอง ย้อนเข้ากับตัวเองเนี่ยร้อยเท่าพันทวีเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าไปอิจฉาริษยาใคร อย่าไป เขาเรียกว่าอยากจะไปทำร้ายคนอื่นนะคะ คนเรานะคะต้องมีความเมตตาต้องมีความรักให้กันและกันนะคะ เห็นไหมตัวคุณนะคะที่ผ่านมาตัวคุณก็ผ่านอะไรมามากมายนะคะแต่คุณก็ไม่เคยย่อท้อนะคะและคุณก็ไม่เคยที่จะ แบบว่าเจ้าคิดเจ้าแค้นอยากจะไปเอาคืนเขาเขาทำร้ายทำลายคุณมาเท่าไหร่ คุณก็ไม่เคยคิดที่จะไปทำร้ายเขาคืนนะคะคุณมีความเมตตานะคะ จิตใจดีมีความเมตตานะคะคุณถึง ชีวิตคุณถึงประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากขนาดนี้นะคะมาดูนะคะน้องนางจะมาดูไพ่ออราเคิลนะคะมาดูว่าไพ่อยากจะสรุปอยากจะเตือนอะไรคุณนะคะเห็นไหมคุณได้ไพ่ใบที่หนึ่งไพ่ The Sun ความสุขเห็นไหมคะ แล้วก็ไพ่ ใบที่สิบหก ความอดทนอดกลั้นสุดยอดนะคะ แล้วก็ ใบที่ห้า ยึดติดนะคะ มาดูนะคะไพ่ออราเคิลอยากจะบอกว่า มันก็เป็นเพราะว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีแล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานบวกไม่ไปเจ้าคิดเจ้าแค้นใครไม่อยากจะไปเอาคืนใคร จิตใจดีมีความเมตตานะคะมันก็เลยทำให้ จากนี้ไปเนี่ยนะคะ ชีวิตของคุณนะคะนี่เห็นไหมจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์มีความมั่นคงมั่งคั่งไม่ว่าคุณจะทำอะไรในจากนี้ต่อไปนะคะ มันจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เขาเรียกว่าความสุข สุขจนล้น เหลือเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นด้วยเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะหยิบจับทำธุรกิจกิจการอะไรนะคะก็จะเป็นเงินเป็นทองเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามานะคะมันก็เป็นเพราะว่าตัวคุณนะคะที่ผ่านมามีความอดทนอดกลั้นนะคะมีความพยายามไม่ย่อท้อต่อปัญหาและก็อุปสรรคนะคะเนี่ยอดทนต่อแรงเสียดทานผู้คนรอบข้างรอบกายนะคะ แล้วก็มีความพยายาม ทำในสิ่ง ที่ตัวเองอยากจะทำและทำในสิ่งที่คนอื่นเนี่ย เขาไม่ทำกัน นะคะคนอื่นเนี่ยเขาหัวเราะเยาะคุณ ว่าทำอะไรแบบนี้แต่คุณก็ no สน no care ไม่เคยไปสนใจคำพูดของใครนะคะนี่แหละค่ะความพยายามของคุณความอดทนอดกลั้นของคุณ ความพยายามของคุณเนี่ยเป็นผลแล้วนะคะ และ ประกอบกับตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยึดติดนะคะเป็นคนที่ปล่อยวาง กับ อะไรได้ง่ายเมื่อก่อนนี้คุณอาจจะมีการยึดติดนะคะ คุณอาจจะมีการยึดติดแล้วก็ ติดพันธนาการนะคะความเก่าความหลังนะคะที่ผ่านมาแต่ตัวคุณนะคะก็สามารถออกจากพันธนาการตรงนั้นได้น้องนางขอยกนิ้วให้คุณเลยคุณเก่งมากๆนะคะ คุณในเวลานี้คุณปล่อยวางได้แล้วกับทุกสิ่งทุกอย่างกว่าคุณจะออกจากสถานการณ์ตรงนี้ได้เนี่ย มันก็หนักหนาสาหัส เอาการอยู่นะคะแต่คุณก็ไม่เคยยอมแพ้คุณก็ไม่เคยคิดที่ว่า จะยอมแพ้ต่อโชคชะตาหรือว่ายอมแพ้ต่อ เอาชนะใจตัวเองอ่าบททดสอบนะคะเห็นไหมมีความอดทนอดกลั้นนะคะเอาชนะใจตัวเองคนเรานะคะเพื่อนๆเอาชนะอะไรก็เอาชนะได้แต่การที่เราจะเอาชนะใจตัวเองเนี่ยมันยากจริงๆนะคะถ้าใครที่เอาชนะใจตัวเองได้เนี่ยคนนั้นสุดยอดมากๆนะคะเนี่ยตัวคุณนะคะจากนี้ไปนะคะให้คุณปลดปล่อยนะคะเนี่ยปลดปล่อยความสามารถศักยภาพที่มีอยู่ในตัวของคุณเนี่ยนะคะเอาออกมาพลังหรือว่าความสามารถที่มีอยู่ในตัวของคุณเนี่ยแหละค่ะเอาออกมานะคะเอาออกมาต่อสู้นะคะเอาออกมาต่อสู้หรือว่าเอาออกมาโชว์นะคะโชว์ความสามารถศักยภาพที่มีอยู่ในตัวของคุณเนี่ยแหละค่ะเอาออกมาโชว์เอาออกมาใช้เอาออกมาทำนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะคะจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะคะในเวลานี้คุณอาจจะประสบความสำเร็จอยู่แค่นี้น้องนางเชื่อค่ะว่าตัวคุณเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จอยู่แค่นี้คุณจะประสบประสบความสำเร็จมากไปกว่านี้เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนมีความสามารถศักยภาพของคุณเนี่ยมีมากแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะคะพลังของคุณนี่เหลือเฟือนะคะคุณนะทำได้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณบนโลกใบนี้แล้วก็ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้บนโลกใบนี้ด้วยนะคะคุณเก่งนะคะคุณเก่งคุณมีความสามารถคุณเป็นคนที่อดทนอดกลั้นจริงๆและคุณก็เป็นคนที่ยอมเสียสละความสุขของตัวเองเพื่อคนอื่นมีความเมตตาต่อผู้อื่นนะคะมีความเป็นผู้ให้อย่าลืมว่าตัวคุณยิ่งให้ยิ่งได้นะคะน้องนางยินดีด้วยนะคะน้องนางเป็นกำลังใจให้ค่ะถ้าวันนี้น้องนางทำผิดทำพลาดนะคะทำให้เพื่อนทุกคนไม่ถูกใจไม่พอใจน้องนางขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้แล้วก่อนจากกันในวันนี้น้องนางขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความมั่งคงมั่งคั่งแล้วก็สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ทำธุรกิจกิจการงานใดน้องนางก็ขอให้ประสบความสำเร็จรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะและน้องนางก็ขอให้ทุกคนนะคะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะทำอะไรก็ขอให้มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะการงานก็ขอให้มีลูกค้าเข้ามาเยอะๆนะคะวันนี้นะคะอย่าลืมติดตามน้องนางช่องทาง TikTok ด้วยนะคะช่องพยากรณ์เก้าหนึ่งเก้าของเราค่ะวันนี้น้องนางจะไลฟ์สดนะคะใครอยากจะดูดวงฟรีนะคะไม่เสียตังค์นะคะกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้น้องนางนะคะวันนี้หกโมงเย็นนะคะเข้าไปเลยนะคะช่องทาง TikTok ค่ะเตรียมคำถามเอาไว้เลยนะคะแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะคะและในวันนี้นะคะน้องนางก็ขอขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดตามนะคะน้องนางในทุกๆวันนะคะทุกๆคลิปที่น้องนางทำคลิปออกมาขอบคุณค่าขนมนมเนยขอบคุณค่ากาแฟขอบคุณทุกการ support นะคะขอบคุณเขาเรียกว่าทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้น้องนางนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ